โอ้เสียงเบาจังเลย
ยังไม่ได้ยินขอเสียงชาวอ้ำอ้ำหน่อยแล้ว
ฝั่งนี้หน่อยค่ะ
ยังไม่ได้ยิน อ่านเอาใหม่ใครอยากเจอพี่อ้ำขอเสียงหน่อยแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วสวัสดีงานอ้ำ
สวัสดีค่ะวันนี้นะฮะคุณหนิงกับคุณมะตูมก็มาอยู่ค่ะ
ค่ะสวัสดีคุณมะตูมค่ะ ใช่เหรอไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่หรออ๋ออยู่นี่
นี่
วันนี้บอกเลยว่าดีใจมากๆเพราะเรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับเป็นตลาดแรกของปี
ใช่แต่ว่าตลาดเราเนี่ยจัดกันขึ้นมาครั้งนี้เป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วรู้ป่ะ
2026 เลย ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 185
ตามอายุคุณอั้ม พัชราภาไม่ใช่
วันนี้ครั้งแบบครั้งที่ 5 แล้วพี่หนิง
ครั้งที่ 5 แล้วนะคะค่ะ
ครับผมก็เรียกว่าเป็นการ ตอบแทนความสุขคนดูแล้วกันเนาะหลังจากหยุดยาวปีใหม่กันมาวันนี้มีของที่คุณอ้ำเลือกมาแล้วว่าแซ่บทุกสิ่งให้ชิมให้ช็อปไม่ใช่ชิมอย่างเดียวเพราะรอบนี้มีช้อปปิ้งด้วย
ใช่แล้วเพราะว่าจริงๆแล้วรอบนี้นะมีสิ่งที่พิเศษที่อั้มจัดมาเลยนะคะก็คือว่าหลายๆคนอยากจะได้เสื้อผ้ามือสองของคุณอั้ม พัชราภา
จริง
ซึ่งบอกว่าสภาพเนี่ยสุดดังบอกว่าสวรรค์นางฟ้าเลยอะ
ถูกฮะซึ่งงานของเราอ่ะพี่หนิงตูบอกเลยนะว่าอ้ำนะครับรอบนี้เราอยู่ที่นี่ครับกับ The Mall Life Store บางกะปินะครับผมที่ของเราจะจัดกันตั้งแต่วันนี้วันแรก 23 มกราคมนะครับยาวๆกันไปเลยจนถึงวันที่ 1 กุมภาพันธ์ครับ
1 กุมภาพันธ์นะคะอยู่กันยาวๆที่ชั้น G นะคะใครที่บอกว่า ลงโซเชียลอะไรก็ฝากติดแฮชแท็กนะคะว่าอั้มอั้มด้วยนะคะแล้วก็
ถูกต้องนะครับ
ติดแฮชแท็กว่า The Mall Life Store บางกะปิให้พวกเรากันด้วยนะคะ
แล้วอย่างที่บอกพี่หนิงจ๋ารอบนี้พี่อ้ำเขามีกิจกรรมพิเศษนอกจากของอร่อยแล้วยังมีกิจกรรมอั้มอั้ม T-shirt นะครับซึ่ง T-shirt ของเราเนี่ยบอกเลยว่าจะเป็นการตอบแทนคนดูจริงเสื้อผ้าคุณอ้ำบางตัวไม่เคยใส่
ไม่เคยใส่
บางตัวเอามาทาบลง IG แล้วแต่เจ้าของแบรนด์กูเขาด่าไม่ส่งมาให้แต่ตัวเองไม่ใส่นะ
ใช่ ไม่ใส่ไม่ใส่
คือเป็นของสภาพนางฟ้าเหมือนกับเจ้าของเลยที่สำคัญคือไม่ใช่แค่ของอ้ำมีของเมย์ด้วยฮะ
พี่เมย์ด้วยพี่เมย์เติม2
เมย์เฟื่อง
รอบแล้วนะวันนี้นะคะ
ใช่เขานี่โอ้โหเอาขโมยจากเงินกระปุกโหนกระแสไปซื้อเลยนะ
ใช่แล้วเขาเสร็จแล้วเขาพูดว่าไงรู้ไหมหนิงพี่เมย์เหนื่อยมากเลยอ่ะพี่เมย์ต้องหาแบบว่าเสื้อผ้าแปะเราแล้วพี่เมย์ก็ต้องทำทุกอย่างทำ
เลย ใช่
QR code เนี่ยเติมเสื้อผ้า2 รอบแล้ว
ใช่ซึ่งถ้าเกิดของคุณเมย์ถ้าเกิดราคาติดต่ำกว่า100นี่คือเสื้อมายูนะคะก็ต้องแยกให้ด้วยเพราะอันนี้คือไซส์เด็กแล้ว
โอเคค่ะ นะคะ และถ้าสมมติซื้อไปไม่ชอบใจก็ออกโหนกระแสไปนะคะ
แต่นอกจากคุณอ้ำคุณเมย์เรามีของใครด้วยคะวันพรุ่งนี้
โอ้โห บอกเลยว่าคนนี้นะเป็นคนที่หน้าตาดีหล่อเพิ่ง land จากเกาหลี go inter ด้วย
พูดไปหนิงพูดไปหนิงพูด
หรอ จริงเหรอเพราะเขาคือดีเจมะตูมค่ะ
ไม่ ของมะตูมกับของหนิงวันพรุ่งนี้เสื้อผ้ามือสองมะตูมเอากางเกงในที่ยังไม่ซักมาด้วยเอาคิดดูถือว่าจัดเต็มไปเลย
ของนี้มะตูมวันพรุ่งนี้ เอามีใครอยากซื้อไหมคะ มีไหมคะในนี้มีใครอยากได้กางเกงในมะตูมเหรอคะอ๋อค่ะอ่ะ
มีคุณได้วันนี้ คุณแม่ ของคุณหนิงก็มีใช่ไหมฮะ
ของหนิงก็มีแล้วก็มีของคุณชัยนันทวีนะคะแล้วก็วัน
คุณนายชัยทวีปด้วยซึ่งไม่มาเนาะวันนี้
นี้ไม่มาเดี๋ยวมาพรุ่งนี้
ใช่เพราะว่าวันนี้ตัวเองไม่ได้ผลประโยชน์ไม่มาใช่
ไม่ มาไหมมานะมานะ
ออกมา นะฮะแต่
แล้วก็วัน
ครับ
อ่ะคุณเลยค่ะ
ไม่จะบอกว่ากติกาของการที่จะมาซื้อของเนี่ยมันมีง่ายมากแต่ว่าของวันนี้เป็นของพี่อ้ำพี่เมย์พรุ่งนี้ของพี่หนิงมะตูมพี่ชาย
ค่ะ ใช่ ค่ะ
ส่วนวันที่ 25 จะเป็นของคุณไมค์และปุ๊กลุก
ไม้และปุ๊กลุกค่ะมาแน่นอน
มาแน่นอนนะครับนอกจากทุกคนได้กันแบบสนุกกับการช้อปปิ้งแล้วนะครับจะมาเจอกับน้องยูโรด้วย
แต่สนมาหรือเปล่าไม่รู้นะใช่ลูกดิฉันคะยังไงนะ
ลูกคุณนี่ ลูกคุณนี่คุณยูโรอ่ะ
ค่ะ บอกเลยว่าตอนนี้ยูโรงงานแซ่บมากๆ
ใช่แต่ว่าเอางี้ละกันเราไม่ต้องรอช้าเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงรายละเอียดของงานเพิ่มเติมแต่ตอนนี้
ใครอยากมาเจอ ค่ะ ค่ะ
เจ้าของตลาดที่สวยที่สุดในประเทศเจ้าของตลาดที่สวยที่สุดในประเทศอยู่ตรงนี้แล้วปรบมือให้กับเอ
พร้อมแล้วยัง
ศุภชัยฮะใช่ฮะเจ้าของ คุณเป็นเจ้าของตลาดที่สวยที่สุดในประเทศสำหรับผม ใช่ไหมฮะ
ใช่ไหมคะ
เดี๋ยววันนี้คุณน้องเอจะมานั่งดูเขาปั้นคุณอั้มเป็นดาวตลาดคนต่อไป
ค่ะ
แต่อยากรู้ว่าคนในที่นี้ที่ได้ยินเสียงมะตูมพี่หนิงพร้อมจะเจอกับเจ้าของตลาดที่ชื่อว่าอั้ม พัชราภาหรือยังจ๊ะ ยังไม่ได้ยินพร้อมหรือยัง
ยังไม่ได้ยินค่ะพร้อมไหมคะ
พร้อมหรือยัง
พร้อมไหม
ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงเรียงดังให้กับเจ้าของตลาดที่แซ่บที่สุดในตอนนี้กับคุณอั้ม พัชราภา
มาทางไหนคะ